ตัวใหญ่ตัวใหญ่
โหดูไอ้ตัวนั้นน่ะแบบว่าแย่งกันอะ
อ่าเขาไปเขาฟังภาษาเขียนอ่านภาษาไทยไม่ออก กลับมาอยู่ที่บ้านแล้ว
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Eye Leen Channel นะคะ วันนี้ อายก็พาน้องไอรีนมาวิ่งที่สวนเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดพิษณุโลกนะคะ วันนี้บรรยากาศก็ครึ้มๆเหมือนฝนจะตกนะคะ มีลมตลอดเวลา น้องไอรีนก็วิ่งเล่นอย่างสนุกสนานค่ะ วันนี้มีน้องน้อยมาวิ่งเล่นด้วยกันนะคะ มีไก่ตัวใหญ่ให้เราได้ถ่ายรูปกันด้วยนะคะ มีมุมถ่ายรูปสวยๆมากมายค่ะ ไอรีนก็ดูแลน้องอย่างดีนะคะ จับมือน้อง พาน้องเดิน พาน้องวิ่ง พาน้องเล่นค่ะ เป็นพี่สาวที่ดี วิ่งกันไปหาของเล่นแล้วค่ะ เจอของเล่นอยู่ข้างหน้าแล้ว อันนี้ก็คือบรรยากาศรอบๆนะคะ น้องก็วิ่งไว พี่เอลีนก็ตามจับน้องไม่ทันนะคะ น้องเห็นของเล่นอยู่ น้องก็เลยรีบวิ่งไป สวนเฉลิมพระเกียรติที่พิษณุโลกใหญ่มากเลยนะคะ คือวิ่งรอบใหญ่ก็คือรอบเดียวพอค่ะ มันก็จะมีรอบเล็ก รอบกลาง แล้วก็รอบใหญ่นะคะ แต่อายเลือกที่จะวิ่งรอบกลางค่ะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ แล้วไอรีนก็วิ่งนำหน้าไปแล้วค่ะ วิ่งไม่รอใครเลย วิ่งทางรถจักรยานด้วยนะคะ ถ้าตรงไปทางโน้นจะไปรอบใหญ่ค่ะ แต่ว่าอายเลือกที่จะไปรอบกลางนะคะ เพราะว่ามีเด็กๆมาด้วย รอบกลางก็เหนื่อยละ มีเด็กๆ ค่อยๆเดินกัน เดินไปเรื่อยๆค่ะ อากาศดี รอบกลางก็เหนื่อยแล้วค่ะ เดินรอเด็กๆไปเรื่อยๆนะคะ ไม่รีบร้อนอะไร ลมก็พัดเย็นสบาย ก็จะได้ยินเสียงลมพัดเป็นระยะระยะนะคะ ลมเย็นสบายมาก อันนี้ก็จะเป็นสะพานกาสะลองนะคะ เดี๋ยวเดินไปข้างหน้าก็จะเป็นพุทธมณฑลค่ะ ข้างหน้าก็จะเป็นสนามตะกร้อ สนามแบด แล้วก็นี่ค่ะ จะเป็นทางขึ้นไหว้พระค่ะ จะมีพระองค์ใหญ่ ให้เราได้ไหว้กันค่ะ เขาเรียกกันว่าพุทธมณฑลนะคะ แล้วก็สามารถให้อาหารปลาได้ค่ะ นี่ค่ะ พวกพี่ๆเขาก็ตีแบดกันนะคะ ปลาที่นี่คือเยอะมาก แล้วก็ตัวใหญ่มากด้วยค่ะ ถ้าใครมีโอกาสได้มาเที่ยวจังหวัดพิษณุโลก อย่าลืมแวะมาให้อาหารปลาที่สวนเฉลิมพระเกียรติกันนะคะ อยู่ตรงข้ามบิ๊กซีค่ะ แยกเรือนแพ ปลาเยอะมากเลย นี่ค่ะ หลังจากวิ่งเสร็จเหนื่อยๆ เราก็ซื้อขนมปังมาโยนให้มันนะคะ
ไม่ชอบหน้าตา น่ากลัว
แต่มันอร่อยนะ
เยอะมาก ถึงกับว่ายทับ
โยนไปเลยลูก
ไอรีเปิดไฟไว้ให้หมา
กันเลยค่ะ
โยนไปเลยลูก โยนไปเลย โยนไปเลย
โอ้แย่งอาหารกันเต็มเลย
อืมดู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 มันว่าย
คือเยอะมากๆเลยนะคะ ดูสิ อาปากรอจะกินอาหารกันเลย โอ้ย
ดูมันว่ายเป็นทางเดียวกัน
อายจะเห็นอยู่ตัวหนึ่งนะคะ ที่แบบว่าน่าจะเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ เจ้าบึงเหรอ หรือว่าเป็นหัวหน้ากลุ่มใช่ไหม คือแบบว่าจะตัวใหญ่มาก แล้วก็จะมีสีขาว
แบบเห็นปลาเยอะๆไหมว่า
น่าจะยังไม่ออกมานะคะ
ว่า
โอ้ยแย่งกัน
อืมดูปากมันนะพี่
ถ้าใครมีโอกาสมาเที่ยวพิษณุโลก ก็แวะซื้ออาหารปลาหรือขนมปังที่เขามี
ให้ป้าเอ๋ยทำให้ดูแล้ว
วางขายอยู่ข้างหน้านะคะ เอามาให้น้องๆได้นะ ดูสิ อาปากรอกันใหญ่เลย แต่เวลาถ้าอายให้อ่ะ อายจะโยนไปข้างนอกๆนะ เพราะว่าปลาตัวน้อยๆอ่ะ ที่เขาแบบว่าว่ายเข้ามาไม่ได้อ่ะ เขาจะอยู่แบบบริเวณนอกๆอ่ะ เขาจะได้กินได้ด้วย อุ๊ย ดูสิ ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะ <laughs> ตัวใหญ่ๆน่ากิน อุ้ย บาปแล้ว บาปแล้วหนึ่งค่ะ โอ้ย แย่งกัน แต่ว่าตอนที่น้ำขึ้นน่ะ
โหดูไอ้ตัวนั้นน่ะแบบว่าแย่งกัน
จะขึ้นมาถึงขั้นบันไดอ่ะ อายก็จะแบบว่าชอบถือขนมปัง แล้วก็ยื่นใส่ปากให้มันนะคะ แต่ว่าระวัง
ดูไอ้ตัวขาวอะพี่
หนวดมันอะ
นี่ไอรีนไปอยู่ไหนเนี่ย
เขาเรียกว่าอะไรนะ
ไอรีนเลือกทำให้ป้าตกใจ
นั่นแหละ อายเรียกว่าหนวด
ตกใจจัง
ระวังจะทิ่มมือด้วยนะคะ
ก็จบไปแล้วนะคะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์แล้วกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้อายและก็น้องไอรีนได้ทำคลิปต่อไปนะคะ แล้วก็ถ้าใครอยากให้อายกับน้องไอรีนทำอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปนี้เยอะๆกันเลยนะคะ ไหนยิ้มหวานสิ ก็ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย I love you เหรอ I love you.